อ่า ไปเลย อ่ะ น้องหยอง feedback เพลง
อ่า กับพี่ท็อปเป็นยังไงบ้างล้านกว่าวิวแล้ว
เป็นยังไงบ้างกับพี่ท็อปตอนนี้ก็คือ
ก็ก็คือตกใจนั่นแหละครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยแบบหนึ่งวันหนึ่งล้านเหมือนกันอ่ะ แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังเยอะขนาดนั้นผมก็แบบ
อ่า
อาจจะสี่แสนห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันนั้นก็ ตอนแรกผมไม่ได้สนใจเลย เพราะว่าผมมัวแต่ทำงาน
อ่า
ไม่ก็เข้าไปในบ้านก็เห็นบอกว่าเฮ้ยถึงสี่แสนแล้วนะเจ็ดแสนแล้วนะจะล้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่คิดว่าจะหนึ่งวันหนึ่งล้านขนาดนี้ฮะ
อ่า จริงๆคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเหมือน เอ็ม วี อ่ะมันเหมือนหรือเนื้อเพลงอ่ะมันเหมือนการถ่ายทอดเรื่องราว
ใช่ครับ เพราะว่าผมก็
เรา
เป็นนักเต้น แต่ว่าอยากร้องเพลง
อ่า
พี่ท็อปก็เป็นนักร้อง แต่ว่าเต้นไม่ได้
อ่า
แต่ก็จะสอนให้
อ่า
แต่ก็จะมี โดเรมีอะไร
เราจริงๆส่วนตัวเองก็คือไม่ได้คาดหวังกับยอดวิวที่มันมันมันมาเร็วขนาดนี้ถูกต้องไหมคะ
<laughs> ไม่ครับผมไม่ได้คาดหวังไม่ไม่ได้คิดถึงเลย ว่าจะหนึ่งล้านอะไร แต่พอถึงหนึ่งล้านปุ๊บ เอาล่ะเจ้าของท็อปไลน์ โพสต์บอกว่าจะมีเพลงเดียวอะไรอย่างเงี้ยนึกผมแบบ ยังแบบยังไม่มั่นใจอยู่ว่าเป็นเพลงเดี่ยวจะยากไหมสำหรับผมอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ร้องเพลงยังไม่เป็นอะไรเงี้ย
คือจะคือจะทำซิงเกิลเดี่ยวให้เรา
ใช่ครับ
เราพร้อมไหม
อ่ะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละเพราะว่า เขาโพสต์ขนาดนั้น
<laughs>
แฟนๆจะได้ฟังซิงเกิลเดี่ยวแน่นอน
<laughs> ได้ฟังครับผมได้ฟังแน่นอน
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ เรื่องราวของแบบคุยคุยรายละเอียดไปถึงไหนแล้วกับเพลงเดี่ยวของเรา
ก็อ่ายังไม่แน่ใจกับพ่อว่าพ่อคุยอะไรไว้บ้าง
เออแต่ถ้าเราเลือกได้เราอยากร้องประมาณไหน
ก็ ยังไงก็ได้ครับขอขอไม่ยาก <laughs> ขอไม่ยากสำหรับผม
<laughs> ต้องไม่ยากหรอ
<laughs> ก็เลย
เราแอบกลัวไหมว่าแบบเดี๋ยวพอเราปล่อยเพลงมาจะกลายเจอ drama ว่าแบบเรื่องเสียงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะรู้แต่ว่าก็อยากมาปั่นอะไร
อืม อย่างตัวเราตัวเรากดดันไหมเพราะว่าอ่ะพูดถึงชื่อต้าวหยองจะทำอะไรมันอ่ะคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีเราก้าว
แต่ละ
จับตาอยู่
ข้ามด
ก
ตลอด
ราม่าอย่างนี้ยังไงบ้าง
็ ก็กดดันครับผมเราผมผมไปไหนแต่ละที่ผมต้องแบบ ต้องคิดแบบว่า อ่าต้องใช้คำให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยเล่นยังไงก็แบบไม่ให้มันเข้าถึงอะไรแต่พอเราพลาดอะไรสักนิดนึงที่เราแบบเต็มที่แล้วมันก็ยังมีแบบมีล่อเล็ดบ้าง
อืม อ่ะอย่างอย่างไป ถ่ายภาพยนตร์
สารตุ๊ดซี่
เออ แล้วเราต้องแต่งหญิง เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ ก็ตกใจเหมือนกันว่าพี่พี่โพสแกบอก แกบอกผมว่า ก็เล่นแบบเป็นตัวผมไปเลยอะไรเงี้ยผมก็เลย อ่าน่าจะแต่งชายแหละแต่มีวันหนึ่งเข้ากองเช้า
เออ
เอามันไปแต่งตัว
เออ
ผมก็เลยนั่งนั่งในโทรศัพท์แล้วก็แต่งไปด้วยอ้าวทำไมแต่งหน้านานจังอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอากล้องมือถือขึ้นมาดูเอ้าทำไมแต่งหญิงอะอะไรเงี้ยซึ่งซีนนั้นมันเป็นซีนที่แบบว่าประสบความสำเร็จในการประกวดมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
คือเราหลับเหรอ
ต้องมาใส่สะโพก
เออ
ใส่นมแล้วก็ใส่ผ้าถุงใส่เสื้ออะไรเงี้ย เซอร์ไพรส์ตลอดเลย
เออ
ได้ร่วมงานกับพี่พศเป็นไงบ้างกับความเซอร์ไพรส์ที่พี่พศแบบว่าคอยส่งให้เราตลอดเลย
มันก็แบบ ได้อ่ะ แกให้มา เราก็ มีหน้าที่ทำให้เต็มที่ทำให้ผลงานมันออกมาดีทำให้แบบ
อย่าง
อ่า ยังไงอะทำให้แกแบบว่าตำหนิน้อยที่สุด
เออ
ก็เลย
มันยากไหมบทบาทกับเป็นบทบาท
ยากครับผมแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบให้เราได้เรียนรู้อะไรเงี้ยส้นสูง เล็บผม แล้วก็ชุดบ้างคือเราเข้าใจเลยว่า มันลำบาก
จริงๆ จริงๆกลัวไหมในวันที่เปิดตัวว่าเขาจะให้เราแต่งหญิง
กลัวนะครับผมแบบ
เซอร์ไพรส์ทุกคนเซอร์ไพรส์ทุกคน
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ทุกคนอย่างเงี้ย
แล้วคนเยอะมากวันนั้นอะ
ตอนนี้ ต้าวหยองกลายเป็นแบบหนุ่มเนื้อหอมไปแล้วหลายๆคนหลายๆค่ายหลายๆศิลปินเขาแบบ
ก็ได้มีการเอาเราไปร่วมงานด้วย
ร่วมงานอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดก็ไปร่วมงานเล่น เอ็ม วี ให้พี่วัดศิวดล กับกระแสแล้วก็
เออ
feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็การตอบรับดีครับผมของพี่ ของพี่วัดก็ ยอดวิวขึ้นเยอะแล้วก็ติดหนึ่งในมาแรงด้วย
อ่า
แล้วก็ดีใจกับพี่เขาครับผม
เออ แล้วใน เอ็ม วี เห็นว่าเราจะต้องเล่นเป็นแฟนกับน้องอุ๋งอิงด้วย ถูกไหม
อ่า
เป็นคนชอบกัน
อันนั้นตอนตอนแรกตอนแรกจะจีบก่อน
อ่า
จะจีบก่อนแต่พอแบบ เขาไปกำลังจะเอาข้าวหรือขนมไม่แหละไปให้เขาก็เลยเหมือนแบบว่าเราเข้าใจผิดว่า พี่เขาอ่ะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอนท้ายมาก็ เอาบอ เอาบอแฟนที่เป็นไทยอะไร
จากกระแสที่เราได้เล่นด้วยกัน มันมีบางคนด้วยบอกว่าไม่อยากให้เล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
มันมีดาว
ต้าวหยองเองรู้สึกไงบ้างลูก
ก็ มันยังไงอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนจ้างอ่ะ
อ่า
เพราะว่าคนจ้างเขาต้องการแบบนี้ต้องให้คนนี้มาเล่นเราไม่สามารถที่แบบว่าเออผมจะองค์หญิงจะมาเล่นด้วยผมไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ยินดีเสมอไม่ว่าใครจะ อ่ามาจ้างหรือว่าอยากให้ไปรับเชิญอะไรให้ผมไปได้หมดเลยผมไม่มีที่จะแบบว่าเลือกงานเลย
อืมอย่างเราอย่างบอกก็คือแบบงานเล็กงานน้อยต้าวหยองก็คือไปหมดเลย
ไปหมดเลยครับผมงานไม่ได้ตังงานฟรีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปหมดเลย
อ๋อแสดงว่าเราก็คือมีความสุขกับการทำงานอยู่แล้ว
ก็มีครับผมแต่ ในความสุขของทุกคนได้เห็นมันอาจจะแลกกับความเหนื่อยที่ผมได้มาอะไรอย่างเงี้ยมัน แต่มันก็ไม่เสียเปล่า
เออเอออยากทำอะไรอีกบ้างคะหลังจากนี้อ่ะละครเล่นแล้วซีรีส์เล่นภาพยนตร์เพลงก็มีแล้วมีอะไรที่เราแบบ
อยากทำอีก
ต้าวหยองอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำบ้าง
ในที่ผมอยากทำที่สุดผมเคยอยากเหมือนแบบว่าเหมือนพี่รัศมีแขอะไรที่แบบว่าไปเล่นกีฬาเดี๋ยวพี่อยู่กับทีมชาติอะไรเงี้ย
อ๋ออยากเล่นบอลอยากเล่นวอลเลย์
ไปเตะบอลเหมือนกับพี่เบิ้ลพี่ก้องอะไรที่เขาจัดรายการอะไรเงี้ยก็ความใฝ่ฝันของผมผมอยากเล่นกีฬามาก
เออ
อ่า
เออชอบอะไรชอบอะไร
เห็นเห็นที่ล่าสุด
ผม
เตะบอล
ก็ไปเตะบอลมา
ปิงปองก็ได้แบดมินตันก็ได้บอลก็ได้วอลเลย์ก็ได้ตะกร้อก็ได้อะไรเงี้ยผมได้หมดเลย
แสดงว่าเราก็คือชื่นชอบในเรื่องของการกีฬามากที่สุดแล้วอ๋อ
ชอบมาก ชอบจริงๆ
อยากไปเป็นทีมชาติเลยไหมคะกับกีฬาของเรา
ถามว่าถ้าถ้าผมไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้ผมอาจจะเล่นอยู่แถว
ตามฝัน
เอาเอาจริงเอาเรื่องกีฬา
แถวบ้าน <laughs> เล่นแถวบ้าน
แสดงว่ากีฬานี่ก็คือความอีกหนึ่งความฝันของเรา
ใช่ครับผมเริ่มศึกษากีฬามาตั้งแต่ผม ตั้งแต่ผมอยู่ปสองอ่ะผมดูพี่พี่คนอื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็คือเราเป็นเด็กเนาะผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้เล่นใช่ไหมล่ะครับผมก็ได้แต่ดูอย่างเดียว
มีนักกีฬาที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะมีฟุตบอลครับผมฟุตบอลกับวอลเลย์บอลแค่นี้
เออเราอยากไปดูวอลเลย์บอลไหมเห็นว่าปีนี้เดี๋ยวประเทศไทยอาจจะได้เป็นเจ้าภาพ วี แอล นะ
ก็อยากไปครับแต่ว่างานเราทุกทุก
มีเวลาไหม
มีเวลาไหมเดี๋ยวพี่หาบัตรให้มีเวลา
วันอ่ะ <laughs> ไม่มีเลย
อ๋อเดี๋ยวพี่หาบัตรให้แล้วหนึ่ง
ไหม
ถ้าอยากขออนุญาตกลับมาในเรื่องที่ตอนที่เราแต่งหญิงนิดนึงว่าจริงๆแล้วมันมีคอมเมนต์ในแง่ที่ไม่ดีไหมที่มองในเรื่องของเพศอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราแต่งแบบนั้นไปแล้วเขาจะหาว่าแบบเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ที่แต่งอะผมเตรียมตัวมาแล้วว่ามันมันอาจจะมีแหละ
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้แบบว่าสนใจอะไรเพราะว่าเราก็มันคือการแสดงอะเนาะ แต่แต่ถ้าเราทำทำบทนี้บทนี้แตกออกมาทุกคนอาจจะชื่นชมหรืออินอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขไปด้วยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับดราม่าด้านลบอะไร
อ่า อืมแต่คือจริง
จะมี จะมีโอกาสแบบว่า ในหนังในอีสานอีสานตุ๊ดซี่จะเอามาแต่งหญิงขึ้นบนเวทีระเบียบไหม
โอ้ยอายเลยแหละตอนนั้นเออเลยแหละ
ถ้ามีโพสให้โปรโมทหนังผ่านบนเวทีทำไงอ่ะ
โนไม่เอาไม่เอา
ให้คนให้คนได้ดูแค่ในซีรีส์พอเออ
อย่าง อย่างคิวงานตอนนี้ต้องหยองทำงานเจ็ดวันเลย ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
คิวงานของเราเองทำงานเจ็ดวันเลยไหมคะตอนนี้ของหยองเอง
ก็ อ่าในมากรุงเทพรอบนี้ผมไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนเลย
เออ
เออ สามสี่วันนี้คือผมจะไปโปรโมทบ้างไปถ่ายงานบ้างสัมภาษณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เกือบทุกทุกวันเลยที่ยืมมาอยู่กรุงเทพ
คือวันวันหนึ่งคือวิ่งงานเยอะมากอย่างวันนี้ก็หลายงานมาก
วันนี้ก็ สามงานครับผมกับรวมของงานนี้ด้วย
อืม มันแบ่งเวลาได้ใช่ไหม
ก็แบ่งได้ครับผมพอพอไปถึงอะไรเงี้ยเราก็ งีบ พอขั้นอีกรายการหนึ่งอ่ะสองชั่วโมงยังพอนอนได้ก็นอน อย่างวันนี้สามสิบนาทีผมก็หลับไปแล้ว
เออมาถึงก็คือนอนพักก่อนเลยเพื่อที่เราขึ้น เพื่อรอขึ้นเวทีในคิว
ได้ครับผมรอขึ้นเวทีเพราะว่าหน้าเดียวทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ต้องเติม
มีอะไรไหม
โอเค
นะโอเคค่ะ